ปกติเห็นเพชรโมอิสที่อื่นนะคะ ราคาเพียงแค่แบบหลักพัน อาจจะพันสองพันสามพันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความแตกต่างกันยังไงรับเดือนพฤศจิกายนด้วยโปรพิเศษของ
ต้อนรับ
PetchPantra นั่นก็คือแหวนคู่นะคะ พิเศษเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเพชรโมอิสรุ่นจี้ขึ้นเพชรนะคะ แล้วได้เป็นคู่ด้วยเดี๋ยวเค้กมาแจ้งรายละเอียด ก็จะมาตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งที่เค้กเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะมีความแคลงใจนะคะโมอิสที่อื่นนะคะ ราคาเพียงแค่แบบหลักพัน มีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้ท้ายคลิปเค้กจะมาบอกด้วยนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ แหวนชายและแหวนหญิงนะคะ แหวนชายสูงสุดเลือกได้ถึงเพชรห้าสิบ ตังค์และเลือกดีไซน์ได้ แหวนหญิงเลือกได้ถึง สองกะรัตนะคะ และเลือกดีไซน์ได้ อาจจะเลือกเพชรไซส์สิบ ตังค์ห้าเม็ดก็ได้ แหวนคุณผู้หญิงนะคะ จะเลือกเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะเลือกเป็นแบบ three diamond rings นะคะ เป็นเพชรเม็ดกลางไซส์หนึ่งกะรัตเพชรบ่าข้างซ้ายขวาเป็น ห้าสิบ ตังค์ก็ได้ เป็นเพชรโมอีสรุ่นใหม่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอัปเกรดที่สวยมากๆ และเค้กเพิ่งนำเข้ามาล็อตใหม่เนี่ย ส่วนดีไซน์และการออกเรามีช่างออกแบบนะคะ แล้วก็ผลิตตามไซส์นิ้วนะคะของลูกค้าคำถามที่ว่าทำไมราคาถึงมีความแตกต่างกัน เราอย่าเพิ่งพูดถึงเพชรเนาะ เราพูดถึงเรื่องของตัวเรือนกันก่อนดีกว่า ที่สำคัญคือเรื่องของการชุบนะคะ การผลิตแล้วก็การดีไซน์ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าบอกว่า เอ้ย one of a kind เป็นครั้งเดียวในชีวิตเราอยากจะมีดีไซน์ที่แบบแตกต่างไม่ซ้ำใคร เป็นแหวนชิ้นเดียวของเรานะคะ หรือดีไซน์ที่มันเหมาะกับรูปนิ้วของเราเนี่ยนะคะ ก็ต้องให้ช่างเนี่ยออกแบบ ช่างผลิตชิ้นต่อชิ้นนะคะ จะเป็นงานแบบ handcraft เลยนะคะ แน่นอนว่าการผลิตของช่างในไทยนะคะ แค่งานผลิตเนี่ยราคาช่างฝีมือเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันแล้วนะคะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเพชรด้วยนะคะ แน่นอนเพชรแท้เนี่ยเขายังมีน้ำ D น้ำ E F G H อะไรอย่างนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ความสะอาด Excellent V S I F อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพชรโมอีสเนี่ยเค้กอะคัดมาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็สั่งมาหลายซัพพลายเออร์มากๆ ต้องบอกกันว่าความแตกต่างกันน่ะชัดเจนมากๆนะคะ การผลิตการชุบนะคะ แล้วด้วย PetchPantra ของเราได้รับรางวัล The Best Jewelry Designer ของเอเชียนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าเรามั่นใจในเรื่องของคุณภาพ การผลิตการดีไซน์สุดท้ายนะคะ ในเรื่องของการรับประกันค่ะ มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ บอกว่างบอ่ะมีน้อยมาก ๆ เลย ก็เลยมาสั่งเป็นเพชรโมอีสรุ่นนี้แหละ อนาคตเนี่ยเติบโตไปแล้วนะคะ มีbudget มากขึ้นนะคะ จะมาอัปเกรดให้เป็นเพชรแลบหรือว่าเป็นเพชรแท้นะคะ ตัวนี้นะคะ PetchPantra ของเราเนี่ยมีบริการรับ turn ด้วยแม้เป็นตัวเรือนเงินนะคะ ซื้อไปเนี่ยราคาอาจจะ เก้าพัน ใช่ไหมสมมติแหวนหญิงอาจจะ เก้าพัน ในอนาคตเอามาเปลี่ยนหรือว่าเอามา turn นะคะหักไปครึ่งหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนเป็นวงใหม่ได้ในอนาคตนะคะ ทุกคนจะเอาเรือนเงินมาเปลี่ยนเป็นเรือนทองก็สามารถที่จะทำได้ว่าเวลาที่สั่งไปแล้วเนี่ยบางทีเจ้าสาวเนี่ยจะผอมลงอ่ะเล็กลงปุ๊บของเรานะคะ มีการดูแลหลังการขายปรับไซส์ให้ได้ด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะไปใส่แล้วไปถ่ายพรีเวดดิ้งอุ้ยเกิดล้มกระแทกกระทันขึ้นมา เรามีบริการชุบแล้วก็ดูแลแล้วก็สปาจิวเวลรี่ให้ด้วยนะคะ หลังจากที่ทุกคนซื้อไปแล้ว อันนี้ก็คือสบายใจในเรื่องของบริการต่างๆ หลังการขายได้เลย อันนี้คือเป็น service ที่เราให้ลูกค้านะคะ บริการผ่อนรับประกันรับ turn นะคะ ก็แนะนำว่าโปรเนี่ยคุ้มมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจทักน้องแอดมินเข้ามาพูดคุยเรื่องแบบแล้วก็ดีไซน์ตามความต้องการของคุณได้เลยค่ะ